สบายดีพี่น้องสบายดี
เอออย่าเห็ดที่อะไรลูก
FC ทุกท่าน
อาเฮ็ดเทีย
เออ กินเถื่อละน้อย
เข้ามารับชมช่องสาวสุยบ่าวใจพี่น้อง
เชื่อหน่อย
เออเออเนี่ยน่ะแหละ เป่าซะก่อนมันจะบ่ลวกปาก
เฮ็ด ตอนดีมาชุลวุ่นจักหน่อยพี่น้อง
สบายดีปะลุง
อืมบ่ห้ำเด้
สบายดีปะลุง
เออ
ห้องห้องปลาลุงกินน้ำไหมลูกปลาลุงเอ้ยกินมาม่าน้ำกันเด้อว่าไม่หัน
อืม
แซ่บปาดยกไม้ยกไม้ยกไม้ด้วย
อาเป็ด
เอ้าเผ็ด
เอาน้ำ
โอ้ย
น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำ
เดี๋ยวห่วย
เออพร้อมท่วม
น้ำ
ตายอ่ะ
เฮ็ดเลย
กิน
มันเผ็ดนะใช้ดิขนาดแกงก็ไม่ยังกินได้เอ้ยทำนี่
กินหม้อไข่เพชรล่ะ
แม่น
เฮ็ดเนาะ
เอาอีก
เออ
ปานน้องเลยได้เด้อมันเบิดนะ
กินไม่อายกินน่ะ อายกินน่ะ
มันบอกกิน
นี่ทำไม
ปานใดหรอกค่ะแต่มันหิว
เมื่อกากเด้บ่ทำดาตั้งไว้ก่อนจักหน่อยอายกินเดี๋ยวอายกินน่ะเอาไปบ่วงบ่ทำเฮียน่ะ
ไข่ไข่ก่อน
เออ
เอาไข่ดีกว่า
มันสิเผ็ดไปใช้ก่อน
กินไข่ดีกว่า
โอ้ย
โอ้ยอาดาบมี
เฮ้ยเอาเป้าซะก่อนตี
เบิ่งมันด่านลายตัว
หน้าบ่วงมาครับนังลุ่มน่ะ เป่าเป่าโอ้โหพี่น้องเบิ่งแซ่บบ่แซ่บบ่
อีดาวไปใช้มั้ย
แซ่บบ่อี
มันว่าโทรศัพท์กับผู้บ่าวมันเลือกขนาด
แซ่บบ่
อืม
ใกล้จะเอื้อนมันขึ้นมา
บ่ อย่าว่าลักไป
โอ้
บ่
มันจะไปทางไหนเนี่ย
เอาเสือหน่อยอี
อืมเตือนหน่อยอ้ายอยากอ้ายอยากบังคับก็กินดิ
หนูหนูก็เอาเสือหน่อย
อืม
โอ้ยอ้ายผัดอยากโตผัดบ่อยากแท้
หมอนี่แบบ
โตบัดกินอยู่ผู้มือเนาะ
อืม
อ้ายผัดเฮิงได้กินเถื่ออ้ายกินสดจะซ้ำใหญ่กับบ่ให้สด
หมอนี่มันไม่ได้กิน
สีสัน
กินน้ำก็บ่ให้กินมันเผ็ดนะเขาว่า
เฮ้ย
ไปกินแล้วบางอายจะมีอยู่เฮินค่ะห้องห้าพันละ
สีกล่องดูดู
อือ
ฮะ
สีกล่องกับลง
มันเป็นหยัง
ลง
ห่อหาพันผู้มีอันนี้บ่
มันสิเป็นหยัง
ฮึบ่ได้แม่
มีอันนี้ห่อหาพัน
มีหัวดำบุ
ห่อดำของเวียดน่ะ
รสส้มนี่ล่ะ
ฮะ
รถชมนะหาพันผู้อยู่พุ่นน่ะปาดโถ่
อืม
กินละ
ตัวห่อละพันนั่นละสี่พัน
ปาดโถ่
อันตัวห่อละพันน้องเวียดน่ะได้
เออ สีดำ
บ่ได้แก่มื้อ
มาบ่สิขายข้างคอนโด
สีดำกับของเวียด
เอามามาอีกเพชร
นี่
เออบ่ได้แก่ไปอั่นบ่ได้แก่ไปขายหั่นเนาะจักสิได้กำไรไปเท่าใดมัน
อืม สี่พันได้ห่อละพันของเก่า
เด้อบ่แม่นว่าพื้นใช่แม่นว่าน่ะนะ
ปลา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 
ถ้าสิเมื่อเมื่อมาขายเห็นหันหน่อยคายนะแม่
ปลา ป ปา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 
คายถือกว่าน้อยหนึ่งนะคือสิได้ดีคายรุดตัวนั้นลงน้อยหนึ่ง
อืม
ก็ตั้งไว้
แป้งโน่อันไม่น้อยค่ะทงสิบพันอ่ะสิบเจ็ดอะไร
อี อี
เออ
สิบเจ็ดพัน
เออโต๊ะทงน้อยหั่นได้
ของแพงพี่น้องเลย
โอ้
แล้วก็สิบห้าเดี๋ยวนี้สิบเจ็ด
อยู่บ้านเฮาครึ่งโลเนาะอย่างสิบเจ็ดแม่บ่เคยซื้อ
น้อยๆอันนั้นล่ะทงสิบพันนะคะ
บ่ครึ่งโลครึ่งเช้าปลายน่ะได้
เออ
โต๊ะทงน้อยหั่นเด้โต๊ะ
เออน้อยๆอันนั้นล่ะ
อืม
น้อยจะได้นะน้อยซำนี่นะบ่ซำหนึ่งนะบ่
เออทงสิบพันแต่เก้า
เออตะกี้ทงแปดพันเนาะ
อ่ะเก่งเก่ง
บัดนี้สิบเจ็ดบ่
ไออี
เอาอยู่พี่สิบสี่
ไออีบ่ได้พ่อเฮิงพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องเบิด
เบิดแล้วบ่แป้งนวด
ของมันอยู่พุ่นมันแพงเนาะ
ยัง
แน่
มันแพงก็กินกัน
อยู่พุ่นมันแพงซื้อแล้วก็5,000ก็ได้กินห่อเดียวมันก็ได้น้อยเนาะ
แม่ถ้าเฮา
หลายคน
กินหลายคนมันน่ะบ่อิ่ม
มันยัง มันยังเนาะ
อืม
มาทางเฮามันสามสองห่อห้า
แพงชุดกับซองห่อหกพัน
เออ
คันรุดชุดกับสามห่อหาบาทเฮานะอันนี้นะห่อสามพันสองห่อหกพัน
ไม่ได้ได้ห่ออันรถชมนี่ค่ะห่อห้าพัน
อืม
รถชมชม
หาพันแล้วพันมาม่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้สองห่อห้าบ่แม่นสาม
เผื่อห่อ
ภาษานะวะ
สองห่อห้า
ยังได้อยู่บ่ไปซื้อ
ได้
ได้บ่สองห่อ
มาให้นางคำมือน่ะสองห่อหกพันบุรุษจักดี
บ่รุดเด้อบ่
ใจมาปอดนะ
เออบุรุษจักดี
มันก็สิห่อสามนั่นแหละตะกี้เนี่ยว่าห่อสองพัน
มาปอด
ป้อน
มา
โอ้ย
ก่อนเนี่ย
บายดีพี่น้องป้อนนะใด
อย่า เอาหน้า
ชมมันชมมันว่าสิหายอ่ะ
บ่เอาหน้าบ่เอาหน้า
สิหายบักใจก็บักติ้วเป็นขี้ก่อยอะไรกูจ้างเขาเจ็บหลอกเจ็บหลัง
อะไร เอา
เออ
เล่นหน่อย
มันจะละน้อย
เอาก็กินเองคืออ้ายล่ะวะ
เออให้บักอันใจก็บักติ้วเป็นขี้ก้อยมันวะ
อืม
เป็นทันวาวเนาะน้อย
อืมเป็นหอดว่าวยังวะ
เออ มันดอกเป็น
เอามาอีกยังงัวนะ
อมเลย
เอามาเลี้ยงเฮ้ยนะให้ไผเลี้ยง
อมบ่
อืม
ให้บักใจก็บักติ้วหั่นแหละไผเป็นขี้ขอยมึงนะบักใจก็บักติ้วเป็นขี้ขอยเลี้ยงมันนะ
รู้ว่า
อืม
อ่าอ่า
เอาใหม่เอาใหม่ มันมันแซ่บเว้ยผม
อ๋อว่าแล้ว
ๆบางอีเชอะมูตีก็ยังบ่ฮู้
ไปให้มีแง่นี่เป็นหนังงานจิตใจ
อีเดินพุ่นละบอกคันตีคันด่าโพะมันกะหน้าเพาะมึงอีมันบอก
อืมไอ้พี่น้องเลย
ไม่เป็นวาวดอก
ให้เบิร์ดก่อน
อ้าวมันก็ มันก็ต่างกันแท้เนาะผู้เคยกินกับผู้บ่เคยกินเจ้าก็ดีไอเต้บัด
ให้เบิร์ด
ไอ้กินไอ้กิน
กินอยู่ทุกมื้อ
ไอ้กินเป็นตาแซ่บเบิ่งไงลงมาห้ำก็บ่กินกับไอ้นี้น่ะ
น่ะอีกินพากินน่ะมึงเนี่ยน่ะ
เออ ไอ้นี้บ่เห็นเผ็ดบ่ห้ำก็ยังเผ็ด
มาน้อยๆนี่ก็ยังบ่หมด
เออกินกินเป็นอยู่หากอยากให้ผัวให้แพงเพิ่นแต่ว่าว่าแพงบ่อีกว่าเพิ่นก็ยังกูจะเอารถมาเหยียบมึงตายบ่ได้สินะ
แล้ว จุก
<laughs> ว่าว่าแพงบ่อีกว่าเพิ่นน่ะว่ะกูรถมาเหยียบมึงตายโลดต้องว่าแพงเพิ่น
อมละลาย อมอ่าอืมอาชัยบวงนี่
มันก็แซ่บอยู่บ่แหละแซ่บบ่ได้แปลงให้อมมันใหญ่มากบ่อมบ่กินอย่างนี้นะ
ยังหึง
มัน มันจะแฉะ
เป็นตาแซ่บ
กินโลดหมูห้ามนะกินโลด
เอ๊ะ
แม่มันมันอยากจะได้กับมันกินมาห้ามกินโลก
ลองชิมมันรู้ใจ
หมูห้ามนะกินโลดกินมัน
สด
ลอง
อิ่มโลด
ใส่โลก
ชิม
ห้องมันเป็นยัง
เอาชิมหรือชิมแล้วนี่
เต็มห้างมันก็กินเฉย
ได้ลองชิมลองชิมดู
เดี๋ยวอมอะไรเนาะ
เอาลองชิม
ชิมไปชิมอะ
อร่อยวะ
อร่อย
อืม
อมไปกับมดคือเก่าน่าก็บ่ได้กินแน่โต
มันบดอมมี่แล้วมันก็โค้มาเนี่ย
อืม อืมอมไม่ยากคนเก่งเด้เอาตัวใดเอาตัวใดไข่บ่
กินอย่างเดียว
อ่า
หวายมันได้
เบา
กับใส่มือเป็นอาปะ
มันบ่ได้ฮ้อนโตมันฮ้อนเบิ่งสิชิมมึงให้มาเบิ่งชิมมึงให้
ซีมเบิร์ดจังไหนก็เป็นเรื่องอีก
อ่า
เจ้าได้สิได้ไปซื้อมาให้
อ่า
ไม่น่าบังอายตา
แน่ฮาวายชิม
หนูกินเอง
อือโอ้ย กูเฮ็ดแต่เฮิงเด้
แซ่บบ่อีกินพอดีว่าภาพหนึ่ง
มาอยู่ปีหมอก็จะได้กินดูอยู่แล้วมันมันเป็นมันถือ มาตรงนี้มันมีหยังกินกับต้มมาม่าไม่ได้ให้ไปซื้อซื้อมาให้
ใช่เลยยังหน่วยสองพันหนึ่งหารจีนเนี่ยได้กินแต่ไข่อะไรหน่วยสองพัน
ลูกพี่แพงนะไข่
อยู่ปีช่องหน่อยหา
เออฮานคนลาวฮานแล้วไปนั่นล่ะ
อืม
นี่ไปซื้ออยู่ฮานจีนแล้วหน่วยสองพันนะคะ
อืมอิ่มแล้วซื้ออยู่ให้ในจ่อยแล้วไข่เน่า
เอ่อโอ้ย
โอ้
เป็ดเป็ดเป็ด
มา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 เอานะเอามาจอกมาทิมมาทิมมาโอ้ โอ้
มาห้ามสดแต่รมันอยากกินนะบ่โอ้อย่าไปสดเด้อถวยมันนะฮามมาห้ามสดแต่ถวยบางห้ามหัน
ถูกจนหมดล่ะ
มืดกระยามัน
เอยอีดิ
ตักให้น้องแน่มันอิ่มแล้วบอก
เอาไปบอก
ยามันมันกินแต่หันแหละ
บอกเลยยังลูก
บางห้ามกินโลดบางห้ามน่ะเบิดก่อนแล้วก็เบิดแต่เนี่ยมันอิ่มแล้วอืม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 สายปาร์ตี้เนาะ
เฮ้ยดาวดิ
ก็เราไปนำผู้บ่าวเลย
เวลาจะลง
อืมพอบาเท่าไหร่
ว่าจักผู้บ่าวจะได้แล้วผมมันไปนำผู้บ่าวเลย
มาห้ามแจนไปดาวมาส่งบ่
เออ
เฮ้อ
อะไรไป
มาห้ามแจนเอ้ยดาวมาส่งบ่เบิ่งแต่สีตาตัวน่ะอยากรับแล้ว
อีลาไปไหน
อืม
อืม
ไปไหนไหน
เบิ่งสายตาตัวแล้ว
เพิ่นผู้ผู้บ่าวผมหมา
อืม
ไปใกล้มาส่งไปมานอนมาลูกไป
เห่า อืมอืมหยั่วเมื่ออันเด้อจ้ะ
ไปลุก
จะรับหมดไปนะ
อยากรับแล้วตาอยากนอน
โอ้ยอยากรับแล้วเบิ่งตา
อืม
มาอาบน้ำก่อนบ่
เออ
อาบแล้วพอใหญ่อาบไปแล้ว
มาอาบน้ำก่อนเนาะ
โอ้ยอาบอีกบ่สบายแล้วสภาพเหนื่อยย่อยเมื่ออาบน้ำนอนไปลูกไปบ่หลับอยากนอนหรือไป
อืม อืมใส่
เบิ่งในพี่น้อง
อยากนอนเพื่อน
สูตรใส่เพิด
เพื่อนไผ
เพื่อนเตะ
เอ
เอออยากนอนเรียน
อ
อือ
ดูยินนั่งไออีก่อน
เต้
เอ
เออหมู่เล่นน้ำมาอีก่อน
อ
โอ๊ย
เอาแล้ว
อ้าว
โอ้ยฉันดิน
เอาไม่ใจเจ้าว่าจะฆ่า
บ่อยากไออยากไอ
มันแหนนท้องมาอะไรอย่างห้ากินมาม่าอะ
เออพ่อบักฮัมหะพ่อจำนั่นกันอิ่มแหละ
แน่ไม่ได้อีกินอื่นน้ำลายแล้วจะขยมหักเลยฮะ
อืม
ถ้าเพิ่นกินอิ่มแล้วนั่นโลด
เบิ่งตานางพี่น้องเบิ่งตานาง
อยากนอนอยู่กันเต้หาให้เล่นน้ำอีก่อน
หาได้ตาอยากรับเหรอ
เออ มืออื่นจะมาดีน้ำอ้ายอีกเด้อบักฮัมบอกไปโรงเรียนน้ำอ้ายบอกบัดเขาเข่านี่
บ่ห้ามไปโรงเรียนกับไอ้อีเด้
ไป
ไปบ่
อ
อืม
อืม
หมูต้นหมูมีกระเป๋า
โอ้ยหมูจนบ่มีกระเป๋า
กระเป๋าบักฮัมมาได้จะบักฮัมอองอยู่น่ะ
ไป
อื้ออองอยู่นั่นน่ะ
จะใช้
มาแล้วก็ให้แม่บุ้มซื้อให้ให้ข้าวเดียวแหละ
บ้าไปอาเดือน
เด้อบัดเขาโรงเรียนกับแม่บุ้มให้แหละ
ตาอยากรับเลยนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อยากนอนแล้วค่ะ
อืมเยิ่มเลยพี่น้อง
เมื่ออาบน้ำก็ซืน
นะอาบน้ำแล้วก็ใส่เพิดแล้วก็นอนนั่นหากอาบแล้วบอกมันพอใหญ่อาบให้แล้วหากย่านย่านโต๊ะ
อืมก็รับ รับก็นอน
บ่ใช่ใช่
เจ้าบ่ทันอาบให้มันติ
บ่เลย
อีดาวอ่ะทำไม
เวลาอาบ
เอออีดาวบ่อาบให้อืม
อืม
พอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์
สวัสดีพี่น้อง
อืม
กดแชร์กดติดตามไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
สบายดีดูลูก
สบายดีก่อนไว้
สบายดีปะลุง
บังคับเด้
เออ มาหำได้เห็ดเบิ่งดูหะ
บ่ได้แล้ว
เดี๋ยวนอนเลย
อืมอยากนอนแห้งพี่น้องไปแล้วพี่น้องไป